นี่อันนั้นไหมดังดีเขาเตรียมใส่ชุดลำโพงมากแม่ตัวละสองร้อยไปสั่นๆนึงนะ
ลูกบุตรของ
เอออยู่เฮียนผมลองเพลงอยู่
ตัวน้อยๆว่าดังไกลแค่ยังได้พอน้อยๆ ตัวน้อยก็
ยังเหยียบมาบ่
ตัวน้อยๆเลย ตัวซ้ำเนี่ยก็ขวดจักหน่อยทานว้ายดังคน
บ่บอก เอารถมาเรา
หันหน้ามาทางนี้แน่ม่นม่นม่นยาเออทั้งสองยาล่ะล่ะ
เสียบ เสียบยูทูบ เอารถมันก็ไว้บ่ว่าแล้วเปิดที่รถมันดังแห้งไปแล้ว
เออ กลางดึกที่ถ้ำหมาจอก
รถไปพอดมามีบ่เปิดรถอะไรที่เสียงเสียง
หืม นี่แหละ
เอาโทรศัพท์ไปสวมไหม
ได้
นั่นแล้วก็บอกสั่น
เอ๊ะ
สิว่าดังแห้งกว่านี้อยู่บ่ติ
มีลำโพงสั่นๆมาสั่นเสียมใส่ลำโพง
บอกว่าลำโพงใส่รถก็ได้เสียบ
เออเขาเสียบโทรศัพท์ไปเปิดโทรศัพท์มันก็ไว้มันก็
สายเปิดใส่ YouTube ไปเลย
อ่ะ
ดังไปแล้ว
เนี่ย
เปิดประตูออกมันดังแห้งไปแล้ว
ดังดังเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาพักยกพักยก
เอานั่นแล้ว
เคียงนี่มันจังบ่งามกันลุงจะไปเติมมา เคียงแล้วมันจัง มันชอบกันแบบ
ก่อนเก่งว่าก่อนเนาะ
เสียงมีอยู่สิมาใส่คอยได้ไหม
ผู้จ่ายเพิ่นว่าปูเนาะเห็นบ่
จ้า
อ่า
จุดยาก็สองกอก
บ่ฟันหญ้าหญ้าบ่เอาบ่นั่นมาให้หญ้าบ่
ให้แม่เอารถมานี่ให้สิ
มาอยู่นี่ล่ะ
อืม
เออเด้
อืม รถไก่พอ
เพิ่นสิได้แบ่งเฮ็ดเลย
เนาะ
ข้ามาก็ยินม่วน
เพิ่นสิได้แบ่ง
อ่า ได้อยู่ดอก
เบิ่ง นางรำตัว
เอาจะตบมือยาเนาะ
มามาก็มีอยู่
ไปไปหยุดตัวนั่นเลย
เอามาหลังไม่เอามาแม่ถ่ายรูป ติดด้วยมาแม่ถ่ายรูป อืมถ่ายแม่มันจะขึ้นเนาะ
ค่ะตอนนี้น้องนัดจิตสัมผัสกับ
แม่นแล่นรถมาอีก
สวรรค์นะคะเด้อแม่สวรรค์นะคะเพิ่นล่ำถวายยาเนาะค่ะยาสั่งด่วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ถ่ายรูปอันนั่งล่ำกัน
ล่ำถวายให้ยาเบิ่งแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มันมืดบ่
มืด
มันบ่แจ้งงับไฟ
อย่าไฟนะพี่นัทขนาดอย่าไฟมาทำไม
งับให้มันหันไปทาง
เออเอามาตรงๆล่องมนุษย์ล่ะ ล่องตรงๆนะพนัน เออ
แจ้งบ่
อีกเออได้กันได้กันอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เออโอเคโอเคดีก็เก่า
ตกลงพอถึงแล้วเลยสิ
เออ
เอาว่าบางทีก็
เออ
จะไม่ตก
เออคือคือคือ
เออ
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้าวกลางดึกที่ถ้ำหมาจอกมีที่เด็ดเด้อค่ะพี่น้องป้องปลายเด้อ อย่าเฝ้านี้ไปใส่ได้อย่าเฝ้าปลาอย่าเฝ้าไล่อย่าเฝ้าไล่เด้อค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้เด้อ
ไว้ละคน
หาคนบ่ค่ะ
ไม่เห็น โทรศัพท์คือมืด มันจะแจ้งเนาะ
เกี่ยวเกี่ยวหมากยากัน
มีหอดไฟตามสีพุ่นแล้ว เอาขวดเบียร์ก็ไปว่างไว้หันเนาะ
คือบริษัทนี่นี่ เกี่ยว นี่อยู่กับคนเบียร์เป้าอ่ะ
มีมีของแท้ของแท้
กินนี่ก็ถูกอยู่ว่าเลย
นี่จำหมาจอก ลำบวงสรวง
เรื่องตรงนี้มันยาก
โอ้แต่ ต้องกินเนาะ
น้องนัทยิ้มหน่อยน้องนัทน่ะ นั่งพี่เรียบอยู่
เบียร์กระดิ่งแห่ได้ไงเฮ้ย
อืม
ทดสอบมันดู
ทดสอบด้วย
ของแท้วะ ผู้สั่งก็สิพวกผมจักหรอว่าเที่ยวปลอม ที่พวกจักหรอว่าเที่ยวปลอมซั่นดอก มือนี้มือรถสตาร์ทติดเนี่ย ของแท้ก็สิ เนี่ยกินเบียร์พูดกิน
บ่กิน <laughs>
เรา
ยาคือความ
งานเพิ่นมาเบียร์
ย้ำเด็ดให้ลูกให้หลานเด้อ
มันบ่แก่งเนาะ
อืม
มันบ่แก่ง
ยามกลางคืนเด้อพี่น้องค่ะอาจสิบ่แกล้งในจักหน่อยเนาะค่ะก็กราบขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ถ้ำหมาจอกนี่ก็บ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้แต่ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์เนาะค่ะของคุณประเสริฐเด้อค่ะเด้อที่สินำพระนาคปกมามอบให้วันที่ห้าเนาะค่ะแอดมินก็สิได้ไปรับอยู่ทาง ผาดกลุ่มพะว่าปีเนาะค่ะเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อคุณประเสริฐค่ะ เอฟ ซี มันยังเนาะลูกสาวค่ะ มืดแน่ก็สิเลี้ยวบ่เห็นปานใดเด้อล่ำเป็นตัวเลขตัวใดก็ได้
เก้าเก้า ทำกันมาเก้าเก้า แล้วออกเจ็ดสาม
เออ
ต้องหาวที่
โอ้งามเนาะ
สู้ขอไฟเนี่ยขอไฟซองนั่งล่ำเนี่ย เออ เออได้ได้ได้เออจังสิได้
หางเรารอนะไม่ใช่
อ่า
มันเขียน
อ้าวไล่แค้นเด้อสามตัวตรงๆเด้อยาเด้อ
มันแบบนี้ไล่กับพี่คนแล้ว เอาหมดเป็นหยังเดิน ไม่ใจจะกันเดินเลย โอ้
ค่ะ ผู้เพิ่นสัมผัสเนาะค่ะ ผู้เพิ่นมีสัมผัสที่หกเนาะค่ะ เพิ่นก็
โอ้ยเสียมาจากครบครบ
ว่าย่าให้ล่ำให้เบิ่งแน่เนาะลูกหลานเอ้ยล่ำให้เบิ่งแน่เนาะเพิ่นก็ยาวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดสิมานี่ก็ขอให้ได้สามโตตรงๆค่ะ ยังเนาะลูกสาวข่อย เก้าติลูก แปดให้เก้าแปด เอาแปด <laughs> แปด เอาแปดมาก่อนแล้วพี่น้องค่ะ สิแปดยังมาเนี่ยแปดสองโอ้แปดยังมา <laughs> แปดเจ็ดดิ เอามันชัดๆเด้อสองเอาที่ได้ไหนสอง โอ้ยตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ขาก็บ่ค่อยถนัดปานใดได้ทางนี่ก็ได้ ถนัดแต่เขียนให้ตรงๆโลดหั่นล่ะ ถ้าเขียนมาตรงๆนี่แดงจึ้งครึ่งนี่บ่มีพลาดพี่น้อง หกบ่นั่นหก หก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 
ลืมใส่
อ้าวยาม้วนม้วนม้วนจวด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 
โอ้แปดหกสาม แปดหกสามจะพลาด ทำโป๊ะนั่น
เดี๋ยวสำหรับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวยาลงเดี๋ยวข้าหน่อยสิ เขียนใส่ท้ายคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ำคืนนี้ที่ถ้ำหมาจอกนะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเป็นถ้ำสร้างหรือสิเป็นถ้ำหมาจอกละต่อไปนะคะพี่น้องเนาะ ซื้ออยากมีอำนาจแน่ก็ต้องเป็นถ้ำสร้างละต่อไปพี่น้อง แล้วแต่ครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่น มีอภิญญาเก่งแล้วเนาะเพิ่นสิว่าทำหยังก็สิเป็นไปแล้วค่ะพี่น้อง นัดจิตสัมผัสนะคะกับแม่สวรรค์นะคะพี่น้องเด้อ